ดีครับทุกคน มื้อนี้พามาลุ้นปลาลอบคือเก่าเด้อ มาลุ้นนำกันครับ ว่าจะได้จักโตบ่ ขอโทษหลายๆ เด้อ เสียงเครื่องรถไถอีแต๊กเพิ่นดูดน้ำใส่นาข้าวปังเพิ่น เห็นบ่ เสียงจะดังแน่หน่อยหนึ่งเนาะ เพิ่นดูดน้ำใส่ข้าวนาปังครับทุกคน ลงมาอากาศร้อนๆ ลงมาเล่นน้ำก็เย็นสบายดีอยู่ครับ นี่ผมใส่ไว้นี่ เห็นบ่ทุกคน มองไปข้างหน้าจะเป็นต้นยางนาเด้อครับ เห็นบ่ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆ ถ้าคนใดติดตามคลิปเก่าๆ ผมนะ ผมจะบอกว่าผมมาใส่ลอบไว้อยู่ต้นยางนา แต่ใส่บ่ฮอดต้นยางนาดอก ผมใส่เทิงๆ ขึ้นมาแล้วผมใส่ไว้สามอัน ผมก็มายามอยู่เรื่อยคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ส่วนมากก็ถ่ายแต่ลอบที่ใส่ไว้ใกล้ๆ บ้านส่ำหนึ่ง มื้อนี้พายเรือมาไกลเลย ประมาณ 3 โลกว่าแล้วมั้ง ปกติผมก็พายไกลกว่านี้ก็มี แต่ก่อนผมบ่ได้เฮ็ดคลิป ผมก็พายไปบุญละ ไกลๆ ใต้นี่ลงไปอีกตั้งบักไกลหนึ่ง หาพายเรือเล่นใส่มองใส่ด่างเนาะ ผมบ่ได้ใส่เฮือยนต์คือคนอื่นเขา อาศัยพายเอาได้ออกกำลังกายแหม ก็ถือว่าดีอยู่ อันนี้แถวนี้ผมใส่ไว้สามอันทุกคน ผมใส่ไว้ไกลหมู่บ้านอยู่ ความจริงก็ได้มายามเรื่อยละ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็ถ่ายส่วนมากก็ถ่ายแต่ลอบที่ใส่ไว้ถัดๆ บ้านมาประมาณส่ำหนึ่งนี่นะ ประมาณกิโลหนึ่งละ แถวนี้บ่ค่อยได้ถ่ายเลย ฝั่งตรงข้ามกะเป็นป่ายูคาของนี่ละ คนในหมู่บ้านละ ไฟป่ามันลามมาไหม้ต้นยูคาเพิ่นว่าใบสีแดงๆ คล้ำๆ แล้วนะ จะหมานบ่ จะได้จักโตบ่ทุกคน แต่ปกติซุเทื่อมาก็บ่ค่อยพลาดดอก บ่โตกะสองโต บ่สองโตกะสามโต สี่โต แล้วแต่ทุกคน แต่จั่งว่าล่ะเนาะ ปีนี้อยู่แถวบ้านผมยังบ่ทันเห็นไอ้ฝนตกจักเทื่อเลย ตั้งแต่มกรามานี่แถวบ้านผม แต่เบิ่งในช่องยูทูบของเพื่อนๆ เพิ่น จังหวัดนั่นจังหวัดนี่ อำเภอนั่นอำเภอนี่ เพิ่นก็ว่าฝนตกอยู่เรื่อยอยู่ แต่แถวบ้านผมยังบ่ตกเลยปีนี้ ถ้าฝนตกแรกฤดูนี่ปลาจะเข้าลอบดีดีทุกคน ปีนี้ก็เลยยังบ่ตกเลย แต่ก็ซ่างเขาละวะ แต่ความจริงตกก็ดีอยู่ น้ำฝนจะได้มาชำระไอ้ฝุ่นละอองพวกอีหยังนี่ พวกฝุ่นละอองถนนหนทาง นำกิ่งไม้กิ่งหยังหลังคาเรือนเนาะ มันจะได้สะอาด มันจะได้สวยงาม แต่เขาบ่ตกแล้วก็จักจะเฮ็ดจั่งใดล่ะ ใกล้ฮอดแล้วทุกคน ว่าอยู่แถวนี้ล่ะ ลางเทื่อผมก็จำหม่องบ่ได้เด้ ป่ามันก็ค่อนข้างรกเนาะ เพราะว่าเฮาใส่ข้างตลิ่งแม่น้ำแหม บ่คือจั่งผมเบิ่งคลิปของเพื่อนๆ นั่น เพิ่นหาใส่ลอบใส่หยังนะ เพิ่นไปใส่ตามห้วยตามบึงนะแหม นำห้วยนำหนองนะ เขาสิบ่มีกิ่งไม้จั่งซี้ดอก ส่วนมากก็มีแต่ป่าหญ้าธรรมดา อันนี้เฮามาใส่ไว้ในไอ้ข้างตลิ่งแม่น้ำ ปลาเขาก็เลยค่อนข้างจะรกแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ก็ถือว่าดีอยู่ เพราะว่าเฮาบ่ต้องเดินนะทุกคน เฮาพายเรือเอาแหม ถ้าเฮาใส่ไว้ในอันนั้นนะ เฮาตามห้วยตามหนอง เฮาต้องเดิน เห็นแล้วทุกคนนี่ อันหนึ่งบ่ติดซ้ำดอก นี่ เห็นบ่นะ ถ้าติดนี่ด้ายเขาจะกระโดดขึ้นมาครับทุกคน อันนี้ด้ายเขายังอยู่ซื่อๆ อยู่ เห็นบ่ ผมบ่ไปยกเบิ่งดอกครับ เสียเวลา เห็นบ่นะ ถ้าเขาติดนี่ด้ายเขาจะดีดขึ้นมาข้างบนเลยทุกคน อันที่หนึ่งบ่ติดครับ ปู๊นทางใต้ๆ มีต้นยางนาข้างแม่น้ำทุกคน อากาศร้อนๆ ช่วงบ่ายโมงบ่าย 2 ลงมาเล่นน้ำก็เย็นสบายดี แต่คนใส่มองใส่ข่ายเขายังบ่ทันลงมากันดอกครับ เขาจะลงมาพุ้นละ ใกล้ๆ จะมืดพุ้น ช่วงนี้ก็มีแต่คนหว่านแหล่ะ แต่แถวนี้เขาก็บ่หว่านกันทุกคน พอปลาติดแล้วมันก็บ่คุ้มเนาะ เพราะว่าแถวนี้น้ำก็ค่อนข้างจะแคบ พอแคบแล้วก็ค่อนข้างจะลึก พอปลาติดเทื่อหนึ่งก็ต้องมุดน้ำลงไปลึกๆ 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตรจั่งซี้ ก็ต้องเอาเชือกไปมัดลูกแหไว้ จั่งค่อยยกปลาขึ้นได้ บางเทื่อเขาติดปลาเป็นหมู่ หมู่ละ 20 30 โล หรือ 50 โลจั่งซี้ เขาก็เลยบ่ค่อยหว่านกัน เขาไปหว่านอยู่แต่แถวท่าบ้านผมทุกคน ว่าแถวนั้นน้ำบ่ลึก แถวนั้นน่ะ 2 เมตร 3 เมตรเอง เวลาปลาติดเขาก็จะมุดง่ายไหม มุดเอาปลาง่าย มุดไปมัดลูกแหง่าย แถวนี้น้ำลึกเขาเลยบ่ค่อยมาหว่านกัน ได้ปลามันก็บ่คุ้มเนาะ ปลาก็ขายบ่ดี บ่ค่อยได้ราคาปานใด มันตามฤดูกาลแหม ถ้าปลาหลายมันก็ขายก็บ่ค่อยมีคนซื้อ เขาก็เลยไปหาหม่องที่มันติดปลาแล้วเอาขึ้นง่ายๆ ดีกว่า แถวนี้ก็มีผมผู้เดียวละอยู่ในน้ำทุกคน นอกนั้นเขาก็อยู่บนบกหมด บางคนเขาก็ปลูกข้าวโพด ปลูกหมากถั่วดินเด้อข้างบนนะ แล้วมันติดริมน้ำแล้วบางเทื่อเขาก็เอาเครื่องดูดน้ำขึ้นไปแหม มันก็ง่าย ปลูกหมากถั่วดินก็ โอ้ ยามเขาเก็บเกี่ยวนะ ลูกเขาจะสวยสวยทุกคน บ่มีหนอนมีแมลงเจาะเลย เพราะว่าส่วนมากในข้างตลิ่งแม่น้ำเนี่ยเขาจะเป็นดินทรายเนาะ ถ้าดินทรายนี่ พวกแมลงบ่ค่อยอยู่เลยทุกคน พอหมากถั่วดินออกลูกมาเนี่ยจะสวยงามแหม สวยงาม บ่มีแมลงมาเจาะเลย ตรงกันข้ามกับเฮาไปปลูกอีหยังในดิน ดินสีดำๆ นะ จะมีพวกแมลงมาเจาะแหม เจาะเฮ็ดให้เขาเน่าเนาะ อุ๊ย ได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้นะ เสียงอันนี้ทุกคน เสียงเขาจุดประทัดไล่นกนะแหม คล้ายๆ เสียงปืนละ ซุมื้อนี้เขาก็เฮ็ดมาเนาะ บ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนเอากะปี๊บไปตี ปัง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  สมัยซุมื้อเขาจุดประทัดเขาก็โยน นกมันตกใจมันก็บินหนีมาทุกคน เขาก็ความสะดวกสบายเขาก็เฮ็ดมาให้คนดีเนาะ นะ เห็นบ่ทุกคน ได้ยินบ่ครับ เสียงปังปังนะ บ่แม่นเสียงปืนนะ เป็นเสียงเขาจุดประทัดไล่นก ซุมื้อก็มีแต่ประทัดไล่นก ชาวนาคนใดเป็นชาวนาคงจะฮู้ดอกประทัดไล่นก เขาจะจูด จูดแบบนี้ละ ปังปัง ประทัดบางลูกก็เสียงดังแรงแรง นี่อันนี้ถือว่าเสียงบ่ดังเลยนะ พอนกบินมาเขาก็จูด เขาก็โยนไปก็ดังปัง นกตกใจปั๊บก็บินหนี อันนี้ถืกอยู่ทุกคน เห็นบ่ อู้ เห็นบ่ เสียงเขาจุดประทัดไล่นกกันทุกคน เห็นบ่นี่ ด้ายดีดฟงดงขึ้นมาเลยทุกคน เห็นบ่นี่ นี่จะให้เพื่อนๆ เบิ่ง นี่ ถ้าแบบนี้ติด แต่ว่าเขาจะอยู่บ่ทุกคน แค่นั้น เห็นบ่นี่ ด้ายดีดขึ้นมาฟงดงเลยครับนี่ ถ้าดีดขึ้นมาจั่งซี้เขาติดอยู่ครับ นี่ โอ้ ถุงปุ๋ยผมมาปกไว้ ถุงปุ๋ยเพิ่งขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะเบิ่งว่าเขาจะอยู่บ่ บางเทื่อติดจั่งซี้ก็บ่อยู่ดอกทุกคน เขาก็หนีไปได้ เขาก็มีความสามารถการเอาตัวรอดเขา นี่เห็นบ่ ด้ายดีดฟงดงขึ้นมาเลยครับ ด้ายดีดฟงดงขึ้นมาเลย เห็นบ่นี่ จั่งซี้ติดอยู่ แต่ว่าจะอยู่บ่แค่นั้นเด้อ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อครับ เดี๋ยวผมยกเบิ่งก่อน ติดอยู่ทุกคน ตัวใหญ่อยู่ ติดอยู่ครับ ติดอยู่ อยู่ อยู่ บ่หลุดดอก บ่หลุดดอก ตัวใหญ่ บ่แม่นเป็นโลบ่นี่ โอ้ย ผมว่าใหญ่แฮงเลยทุกคน แม่นตัวเป็นโลติ อู้ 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 โลกว่าเลยทุกคน อู้ อู้ โลกว่าเลยทุกคน ใหญ่คักใหญ่แน่ อู้ เห็นบ่ครับ โอ้โห โลกว่าแล้วตัวนี้ หมาน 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 นี่อันที่สองติดเลยทุกคน เห็นบ่ หัวเขากระโดดหลายทุกคน เห็นบ่ ผมจะให้เบิ่งเด้อนี่ เห็นบ่ เขาติดลอบทุกคนนี่ อุ้ย อุ้ย ตกใจ อู้ ดีดคักเลย ลอบจะบ่ขาดบ่ อุ้ย ดีดคักทุกคน เห็นบ่ อุ้ย เห็นบ่ จมูกเขาทุกคน เห็นบ่ จมูกเขา เขากระโดดในลอบหลายทุกคน จังซี่ล่ะ ปลาติดลอบเนาะ ถ้าผู้ใดไปตลาดอีหยังเห็นปลาเป็นจังซี่ก็อย่าไปต่อแม่ค้าหลายเด้อ สงสารคนหาเพิ่นนะ เห็นบ่ทุกคน จมูกเขา เขากระโดดหลายจนเป็นแผลเนาะ เบิ่งในหางเขานี่แบบนี้ล่ะ หางเขาก็เป็นแผลน้อยหนึ่ง เกล็ดเขาช้ำๆ น้อยหนึ่ง เพราะว่าปลาติดลอบเป็นปลาแม่น้ำธรรมชาตินะ ตัวนี้ประมาณโลหนึ่ง โลกว่าพุ้นล่ะทุกคน หนักเอเล่เลย ผมขออนุญาตเอาปลาเก็บกันเด้อครับทุกคน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลุ้นอันที่สามอีกอันหนึ่ง ขออนุญาตปลาเก็บก่อน หมานอยู่ หมาน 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 โอ้ย เสียงเขาจุดประทัดไล่นกกับไล่นกทุกคน จังซี่เนาะ วิถีชีวิตคนบ้านนอก อุ้ย ปลาอิหยังบ่ดิ้นคักดิ้นแน่ โอ้ โลกว่าดูปลานี่ก็ได้ ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่คักใหญ่แน่เว้ย ใหญ่อีหลีอีหลอเลย นึกว่าหนีไปแล้ว ใส่ไว้สามอันแถวนี้ เทื่อก็หมานอยู่ดอก แต่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่ง เอา เดี๋ยวก่อน โอ้ ดิ้นคักดิ้นแน่ ตัวใหญ่คักใหญ่แน่เว้ย โลกว่าทุกคนตัวเดียวนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ ปลาช่อนใหญ่ เก็บแล้วทุกคน เหลือลุ้นอันสุดท้าย ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีเมื่อกี้เนี่ย ประมาณโลกว่าพุ้นละ รุ่นดึกดำบรรพ์เลยปลาค่อก็ได้ อุ้ย ลุ้นอันสุดท้ายแล้วครับเด้อ เหลืออีกอันสุดท้าย เห็นบ่ ข้างหน้าจะเป็นยางนา พอเลยยางนาขึ้นไป มีแต่ท่งนาเขาทุกคน มีแต่นาปัง เห็นบ่ เสียงเขาจุดประทัดไล่นกปังๆ นะ เสียงเขาจุดประทัดไล่นก สมัยทุกมื้อก็ทันสมัยเนาะ บ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนส่วนมากเขาจะใช้กระปี๊บ ตีกระปี๊บปังปังปัง มันก็เมื่อยเนาะ แล้วก็บางคนก็จะเอาอิหยังนะทุกคน เป็นไอ้ม้วนเทป ม้วนเทปแบบม้วนเทปสมัยโบราณเนาะคน ที่ออกสีดำๆ เขามาขึงไว้ พอลมพัดมาเสียงเขาก็จะดังวื้อวื้อ ที่นกกระติก เอ้ย นกก็จะตกใจ เขาก็จะบินไป พอนกบินไปปั๊บ พอมันดังวื้อวื้อดุหลาย นกมันก็บ่ย้านนี่ทุกคน มันก็บินมากินอยู่คือเก่าล่ะ ทุกมื้อเขาก็เลยพัฒนาเฮ็ดเป็นประทัดมาจุดไล่นกแทน ไอ้คนผลิตมาขายก็ทันสมัยแฮงทุกคน เขาก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับอันยังว่าละ ไอ้พวกเซลแมน พวกนักออกแบบ พวกนักพัฒนาเขาก็เก่งอยู่ เห็นบ่ทุกคน พุ้นข้างหน้า ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งหลายเทื่อละ ข้างหน้ามองไปคล้ายๆ แม่น้ำก็จะสุด แต่เขาบ่ได้สุดดอกทนนั้น ไอ้แม่น้ำสายนี้ไปฮอดอุบลมา เพียงแต่เขาเป็นโค้งหักศอกซื่อๆ แล้วก็ป่าชุ่มน้ำข้างแม่น้ำก็ค่อนข้างหลายเด้ทุกคน ทางใต้พุ้นเห็นบ่ แต่ก่อนผมก็พายเรือไปฮอดพุ้นละ ไกลกว่านั้นอีกแล้วทุกคน แต่ว่าแต่ก่อนผมบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ส่วนมากก็ถ่ายลงเฟซลงหยังไปธรรมดาล่ะ ลงเฟซลงหยังเล่นๆ ไปซื่อๆ ปกติผมพายจากนี่ไปอีกจักบักหลายโล แต่หม่องผมอยู่นี่ก็ ผมพายมาจากหมู่บ้านก็ประมาณ 3 โลกว่าๆ ได้เด้ทุกคน มันก็บ่ได้ไกลปานใดเด้ แต่ว่ามันความเคยชินเนาะ สมัยเด็กน้อยเฮาก็เคยลงมาอยู่ สมัยเด็กน้อยก็มีแต่เดินเอาล่ะ พอน้ำลดก็เดินเอาไปงมหอยพุ้นละ หม่องพุ้น โค้งหักศอกพุ้น ไปงมหอย บักหอยกาบข้างตลิ่งน่ะหลายหลาย หลายคักหลายแน่ทุกคน จักเขาไปอยู่หม่องเขาอยู่ เขาก็อยู่คักเด้ บักหอยกาบก็ได้ อยู่เอาแบบเม็ดหนึ่งนี่ เม็ดคูณเม็ดนี่ได้เป็น โอ้โห เกือบครึ่งถุงปุ๋ยพุ้นละ ถ้าหา 2 เม็ดน่ะได้พุ้นละ 2 เม็ดนี่ก็จะได้เป็นอันนี้พุ้นละ ได้เป็นถุงปุ๋ยพุ้นละ ถ้าว่าแม่น้ำนี่ก็แต่ละปีก็แตกต่างกันไปเลยทุกคน บางปีนี่ก็หมากหอยกาบเวลาน้ำลดนี่หลายหลายครับ เต็มไปหมดเลยเด้ แต่บางปีก็บ่มี ก็แปลกเด้ แล้วมันเป็นจั่งใด มันบ่เข้าใจคือกัน หมากหอยกาบ ถ้าคนบ้านอยู่ติดแม่น้ำคงฮู้คงเข้าใจมั้งเนาะ หมากหอยกาบ บางปีนี่หลายคักหลายแน่อีหลี บางปีก็บ่มี ส่วนมากคนหมู่บ้านที่เขาอยู่ไกลๆแม่น้ำทุกคน ทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาจะนั่งรถกระบะมา เขามางมหอยกันฤดูช่วงมาก ช่วงเดือนเมษาน้ำเหลือหน่อยๆทุกคน เขามางมหอยกัน งมหอย เคยถามก็อยู่ บางคนเขาก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ทุกคน เพราะว่าหมากหอยกาบมันก็เฮ็ดได้หลายเมนูเด้ เอาไปแช่เย็นไว้ ยามใดบ่มีกับข้าวมีหยังเขาก็มาลาบนะทุกคน มาสับให้มุ่นๆ เขามาเฮ็ดเป็นลาบคล้ายๆลาบปลานะ ผมเคยกินเบิ่งก็แซ่บดีเด้อทุกคน แซ่บดีแซ่บหลายอยู่ ลาบหมากหอยกาบแม่ทุกคน แซ่บดีอยู่ เพราะผมเคยกินแล้ว เพิ่นว่ายามบ่อยากกินหมูกินไก่ เอาหมากหอยเนี่ยมาลาบกินแซ่บ ผมว่า ก็แซ่บของเขาอีหลี เขาจะมางมไปหลายๆทุกคน พองมได้ปั๊บ เขาก็จะเอากะปีบมานำเนี่ย บางคนก็เอาหม้อหุงข้าวแล้วทุกคน หม้อหุงนึ่งข้าวเหนียวน่ะแหม เขาก็มาต้ม เขาก็จะแคะเอาแต่เนื้อมันไปทุกคน เขาแคะเอาแต่เนื้อมันไป เขาก็ดีอยู่ เอาไว้กินยามบ่มีกับข้าวกับปลา เพิ่นก็เอาใส่ตู้เย็น เอาออกมาเฮ็ดกินกัน อันนี้บ่ติดเลยทุกคน ยังบ่ติดเลย ได้ตัวเดียวทุกคน ลอบใส่ไว้สามอัน ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ พอยกเบิ่งหรอก ถ้าเขาติดเนี่ย ผ้าก็จะดีดฟงดงขึ้นมาเลยล่ะทุกคน อันนี้ผ้าบ่ดีด ก็ถือว่าหมานอยู่ ใส่สามอันได้ตัวหนึ่งประมาณกิโลกว่าๆนี่แหละ ความจริงผมก็ใส่ไว้หลายทุกคน แต่ว่าผมถ่ายคลิปดนหลาย มันก็จะยาวเกินไปเนาะ ผมก็ให้เบิ่งแต่เฉพาะอันนี้ผมใส่ไว้แถวในใกล้ต้นยางนะ ผมก็บ่เคยถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อแถวนี้ ถ้าผมยามหมดนี่ก็พุ้นละ เป็นชั่วโมง <laughs> 2 ชั่วโมงก็บ่แล้ว ซั่นมื้อนี้แค่นี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม